น้องมาถึงช่วงหามาทำกินเด้อค่ะเด้อ อันนี้เห็ดผึ้งขมที่เฮาหามาได้แล้วก็ต้มแล้วเรียบร้อย เตรียมเครื่องสิก้อยเบิ่ง หั่นตะไคร้หอมเปรย์ต้นหอม โอ้นั่นหัวหอมแดงไว้แล้ว ใส่แนวน้ำๆก่อนเป็นหยังจั่งใด สิมาเบิ่งตอนปรุงรสเลย
ใส่อันใดก่อนก็ได้คือกันเบิด
อ้าว ใส่เลย เปิดฝาไว้ บ่คนปีนอันนี้ขึ้น อุ้ย บัดทีนี้เปิดพัดลม เผ็ด ฮ้องไห้ ปรุงรสโดยอ้ายขี้โพนสวด ผงนัวปริมาณเยอะ
มันหลายครับพี่น้อง เฮาใส่ตามปริมาณของวัตถุดิบเฮานั่นล่ะ
บีบซอย โอ้ แผนกซิมเฮา นั่งถ่าอยู่
น้อยบ่ต้องห่วง
พ่อใหญ่ลุยลาย
บ่แม่นซ้อนเด้นั่นตัก เขาเอิ้นกระบวยตัก
<laughs> แล้วมาซอยล้างพุ้นใด
นวดกันนำเลย สองทัพพีพอบ่
พอ เครื่อง
เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง
คน คน มนุษย์ มนุษย์ หอมข้าวคั่ว
ปลูกได้ที่แล้ว มันก็งามมากเลย
ได้ที่แล้ว
ผักลงเลย
หอม อันนี้พระธาตุนี่ต้องให้ตาดุยเด้นี่ เพราะว่าพระธาตุใส่ผักมันสิเปลือง รับได้ทุกอย่างแล้ววะ เด้อพี่น้องกินก้อยเห็ดผึ้งขม ผู้ใดกินเป็นคุณป้า
กะละมังหนึ่ง
คุณแม่
นี่แหละครับ หามาก็เฮ็ดกินเบิดเลย
นี่แหละ กิน
แม่น เฮ็ดแบ่งสู่ แบ่งพี่แบ่งน้องกิน แบ่งเพื่อนบ้าน
ไอ้น้อ
กินนำกันแซ่บๆ
ทีมงาน
หลายๆ คน
ทีมงานลกผมหงอกแหม มาหยัง
โทรไปไหม
กำลัง
มายังหมดแล้วว่าจั่งซี้
แซ่บแซ่บ
เออ โทรไปใหม่เบิ่ง มาบ่มา
เราว่า เออ เออ อยู่ได้ล่ะ คือก้อยหัวหอยเลยค่ะพี่น้อง คือก้อยหัวหอย
แล้วผัดได้แต่หน้าโป่งนี่กินเลย
อุ้ย ก้อยเห็ดผึ้งขม แล้วเรียบร้อย ซื้อเลยตาโดย
อ้าว
ตัวงัวเขมร
เป่ากินนั่น
โอ้ย สอนก็มันแต่ว่า
โอ้ย จะมาหมานดอกไงแท้ แซ่บบ่
แซ่บเนาะ มืด มืด
เอาพอดี
ป้า
พอดีบ่
พอดี พอดี
สวัสดีจ้ามาเด้อ
สวัสดีค่ะ
มากินก้อยเห็ดผึ้งขม มาสิซีมเบิ่งก่อน แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ
ตั้งแต่ยำอื้อล่ะ
แซ่บครับ
แซ่บ
มาเด้อพี่น้อง มา สาวเจ้ยสิผืดแล้วบัดนี้ มาแล้ว ยายเหลา
เฮ็ดแปลก
ป้าทวน หลาน ป้าวิทย์ เออ
พี่น้อง
เอิ้นน้องยุ้ยมา กินก่อน
มื้อนี้ก็มาว่ามื้อแรก
ป้าทวนนี่เป็นหัว อ่ะ
ตัวผัก
มา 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 เนี่ย ลง สวัสดีครับพี่น้อง
นี่เดี๋ยวจะเดือนมกราเว้ย
เออ
เป็นไงเขา
ยายเหลา เออ เห็น ยายเขาจริง ยาย
แม่คนแนมหา ของจะให้หลาน
เชื่อผมบ่
เอาหยัง
เขาบ่
ยายเขา
มีไม่หยัง
เอาหยัง
มีไม่หยังมาหล่อปุ่น
เข้ากันบ่
เขา
เอามา เออ มันจะเอาเขาไปถวยหน่อยนะ
โอ้ย ทางนั้นกระจับตัว ใส่น้ำโจงเลง
ไผจะเอาเขาบ่
บ่ บ่หรอก กินไปเพียงเขา
ใส่น้ำล่ะ
กินเล่นดี
เพราะว่ามันเขาไหม้แล้วมันติด
กินเล่นกับผักนี่นะ เนี่ย
กินซื่อๆ เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ากินข้าวก่อนแน่ล่ะ มามันก็
บ้านเป็นตาแสบเนาะ
มันบ่ขมแฮง
มันไปอักเอาบ่ได้ล่ะ
บ่ได้อักเอา ย่างเอาเลย
นี่
เฮ้ย โดยมาแสบไปเจ็บบ่
ว่าเนาะ ง้อไปก็
เนาะ
ขี่รถทางไหนวะ ตัดทงก็เลยอยู่ไหน
ขี่รถไปนำทางเลย ครับ
ในทางเลย เลยไปทางไหน
บ่ขวม เอาขาลูกดักขาแล้ว เอาขาป้าเนี่ย เอาน้ำ
แหม อยู่บ้านนั่นแหม ตะด้วย
ว่าหยัง
นั่ง
บ้านมองตะด้วยไปเก็บแหม
โอ้ บ้านนาปังนะ
สุรินทร์พูด นาปังตั้งหน้าเจ้าว่ะ
โอ้ย แม่หาย
หลายหน้า
เอาไหนจะเอาอันไหนกันเถอะ
เอาหยังอีก
บ่มีไม่หยังหลินพ่อน้อยนะ
แล้วก็จองน้ำ
กินพ่อน้อยด้วยเนาะ
เอาหยัง แตงโมก็กินมาได้ดอก ไป
มันแตงโมมากิน
เอาหยัง
มาหาของเล่นหาของกิน
เอาน้ำบ่มีแล้วขนม
ได้เห็นผู้ใหญ่กินเล็กน้อยก็อยากกินนำแล้วเนาะ
กินน้ำเจ้าลูกนี่
ดูดออก ได้แล้วดูด
หัว
เฮ้ย ป้อนบ่ได้ดอก หลานสิฮ้องไห้ จะมันสิหาของเล่นว่า วันนี้มันก็เอากระตาเอากระมองนี่ดี มันสิหวงของมัน
เอาอันนี้บ่ เอาหยัง
โอ้ แสบจนปากไว้เลยพี่น้องเอ้ย ปากยังมันป่งออก
ยายเทียนไปไสล่ะ ไป
ข้างหลัง โอ้ ไป ไปข้างนอก
เออ ทั่ว
ที่เป็นบ่
เหนื่อยจะเถียงกันกินอีกกัน
เนี่ย
โถ่เบิ่ง
เอิ้นแม่ยายเหลาพี่น้องไผ
โอ้ยเอิ้นบ่ได้ยินดอก
นะ
ยายเถียน
อยู่ในหูบ่
ว่าอันอยู่
โอ้ยยายเถียน
อยู่งานในบ่ได้ยินดอก
อยู่ข้างนอกอยู่ในกุดัง
ต้องโทร
อยู่น้ำหลาน
แม่น
ย่างแซ่บมัน
เนาะ
เผ็ดบ่ป่ะ
ไปอยู่
พอดี
เนาะ
เสียงเบิ่งกระสอบมันรุด
กูบ่มีเด้
มา
ตีข้อตี
หลุดออกถึงมาแต่ตอนตะไคร่เนาะ
โอ้ยดีว่ะ
แล้วไข่ทั้งแต่หอม
ถ้าไข่มันอยู่ต่ำบ่
หมุดตมเขาเป็นปลาหมุดตม
แซ่บ
ไปเมื่อไหร่ตา
ๆโฉกหวง เราเป็นหยังโฉกหวง
ที่เหลือไปคุยกับฟังเด้อแซ่บแซ่ว่าซั่น อุ้ยนั่นแหละสู้บ่อยากไปว่าซั่นเด้อ
บ่ฮอมาเพิ่นเด้อ
บ่หอม
เนาะก็ยังมาเป็นเงินเนาะ
อยากไปแหม
แซ่บ
ตา
เอาน้ำฮือน้ำ
แม่น
นี่เด้น่ะ
เอาลูกเอา น้ำเย็น
มันบ่เย็น
อืม
มี
เม็ด
เราบ่ได้ยินดอกหันดู
เนี่ย
ขนาดกินเห็ดเผิงขาลายบ่ขมเลยบ่ขมเลย
เดี๋ยวเราก็นอนเผาร้านเราทีร้านเราลูก
มาแต่หน้าวันนึง
เออน่าบอกตา
เอาหยัง
ผมว่าเห็ดหน้านี้มันบ่ค่อยขมดอก เพราะว่าหยังที่เห็ดเพิ่นคายน้ำไว้ อากาศร้อน
เฮ็ดกระตากแต่แดดมันบ่คือ
บ่คือช่วงฤดูเขา
มาพ้นเลย แต่มันอยู่เราเป็นหอนมันอยู่เนาะ
โทรเอิ้นติล่ะ
ตัวอื่นนั้นมันมามื้อแรก
นะ
ขันมาเดี๋ยวเหนียวอยู่ตักไว้ท่าเอาหยัง
เอาหยังมึงเอาไปกดน้ำด้วยนั่น
อยากลงไปเล่นดิ
กระบอกเลื่อมๆเรียมๆมันเด้มันค่าที่บ่กิน
ข้าวขึ้นแล้วเนาะ เอ้านี่ ขนม
ไก่คู่หนุ่ยโอนเงินขายครีมมาให้คุณเล่น ชุลพันธ์เอง
มีหยัง
วิตามินซี
วิตามิน
ต้องแช่น้ำเหมือนกันจังนั้น สม
โอ้ย
พวกกูสิมากินแซ่บๆนะจี
เอาสิไม่ใช่แซ่บแล้วกระเพชรกระเพชร
บ่เผ็ดดิผมใส่บักพริกบ่หลายดิเหลา
โอ้ย คันว่าอาวิทย์เรามันใจบ่เคยหลายจ้าเกลือ
แม่นผมจังไดจังสิเฮ็ดเผ็ดให้ผู้เฒ่ากินนะบ่ผู้เฒ่า
ก็อร่อยแล้วบ่เห็นสิหา
แน่เห็นบัดใด
โอ้ยาเด้อฉันว่าเผ็ดก็บ่ได้ว่าบ่แซ่บก็บ่ได้เด้
เขาจะบ่ายกินน่ะ
แซ่บหมดบ่ยาก
แซ่บอยู่เดี๋ยวเผ็ดหน่อยหนึง
ทำใหญ่ๆนี่แม่ห่อเมียงแม่ป่าลองเฮ็ดมึง
พอแล้ว
ห่อแล้วป่าว่าห่ออยู่
มันจะของขยะของคน
ป่ามึงก็ของติดตู้ที่ตีก็บ่มีเลย
มีแต่ผักก็บังนาวเอาบ่
บ่มีเลยปีนี้บ่มีหยังติดตัวเลยมีแต่ผัก
คือเชื่อกล้วยเกยมันก็มีป้องไว้ผู้ก็จะได้รอร้านนี่
กว่าจะได้คนสิเบาหวานขึ้นสิไปตรวจอยู่เร็วๆนี่
เอาอยู่แล้วเฉพาะมากินก่อนผมว่า
สำนี่ล่ะค่ะพี่น้องคิดก่อยเฮ็ดผึ่งขมเบิ่งที่ลาพระธาตุใหญ่ๆเกือบแป้นเดี๋ยวกินไปเรื่อยๆก็เบิดอยู่แล้วเดี๋ยวต้องเบิดอยู่แล้วแซ่บแซ่บบ่ตะโดย
แอบแห้ง
คันว่าบ่แซ่บเขาจะบ่ายกินน้ำ
บ่แซ่บไปดอกว่าเฮ็ดเพิ่มปีนี้ได้กินเลย
เออ
ได้กินแต่ต้นเดือน
ต้นปีเลย
บ่ขมจ้ะ
เขาเอิ้นต้นปี
ต้นปี
กลัวเดือนก็เดือนนั่นเลยติล่ะ
นะฮู้บ่มื้อนี้วันที่29
ว่าอันที่27คนเบาใหม่อยู่ยัก
จะได้จัง
จังไดจังบ่พังเอา สวัสดีค่ะ
บ่ปฏิทิน
ค่ะ
นี่เด้อพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
ไปแล้วครับพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ